ข้าวผัดเบคอนไปบนกับวิธีทำกันครับ วิธีการเถอะ หรืออ่าจะมีเออเออจะเอาอ่ะผม เขียนตอนทีม ว้าว อร่อยโอเคครับ เนี่ยโอเคตอนนี้เจอกันคลิปต่อไปนะผมไปคลิปขนาดนะครับขอบคุณครับ